เสียงกรีดร้องแหลมสูง ดังมาจากบ้านร้างท้ายหมู่บ้าน บ้านป้าเมี้ยน ใครๆ ก็รู้ว่าเฮี้ยนสุดๆ ว่ากันว่าป้าเมี้ยนถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมในบ้านหลังนั้น วิญญาณจึงวนเวียนแก้แค้น ใครเผลอเดินผ่านตอนกลางคืน มักเจอดี เรื่องเล่าว่ากันว่า ถ้าได้ยินเสียงหมาหอนโหยหวนผิดปกติ นั่นแหละป้าเมี้ยนออกมาแล้ว บ้างก็เห็นเงาตะคุ่มๆ ที่หน้าต่างชั้นสอง บางคนได้กลิ่นดอกมะลิโชยมาแต่ไกล ทั้งๆ ที่แถวนั้นไม่มีต้นมะลิสักต้น แต่รู้หรือไม่ ที่บ้านป้าเมี้ยนเฮี้ยนหนัก เพราะถูกสร้างทับที่ทางสามแพร่ง จุดรวมของพลังงานด้านลบ วิญญาณจึงแรงเป็นพิเศษ คุณเคยเจอเรื่องแปลกๆ แถวบ้านบ้างไหม หรือเชื่อว่าบ้านผีสิงเป็นแค่เรื่องแต่ง ลองเล่าให้ฟังหน่อยสิ